เธอวางข้างในปะ เขาเข้าไปข้างใน ตากแดดเลย <laughs> ไม่ใช่
มันทำไม
ก็จำได้ว่าเป็นแบบนี้เราไม่มีอ๋อเขาต้องมีขั้นตอนการเข้ามา
เดี๋ยวนี้มันเป็นช่วงโควิดแล้ว
รับ จองคิวรับบัตรคิวแล้วก็ คัดกรองตรวจวัคซีน
ใช่ ก็ใช่
พอเข้ามาตรงนี้จะรู้สึกว่าเย็น
อืมใช่ ถามฟังคนนี้ เหรอ
นี่ต้นคำชะโนด
นี่เขาต้นอะไร
ต้นคำชะโนด
อืม
เราก็จะปลูกได้เฉพาะที่นี่ เย็นไหมล่ะ
อืม
เย็นไหมล่ะ
เย็น
เป็นเกาะที่ลอยอยู่
อืม เป็นเป็นวังพญานาคอะไรอย่างนี้ป่ะ ใช่ไหม
เป็นสถานที่ สูงมาก แล้วก็ควรจะถ่ายรูปกับตรงนี้
อืมเดินไกลเหมือนกันนะเนี่ย
เราจะถ่ายรูปกับตรงเนี้ย
มันเล่นไป อืมอืม จะต้องลงเผาลูกเดี๋ยวมันล้มไปเดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรค้ำ
นี่ขนาดแบบว่าทำเวลาแล้ว
นี้ปะ
มีเวลาให้คนเข้าเป็นรอบๆแล้วนะนี่ก็ยังคนเยอะอยู่เลยนะ
โอ้ยก็ เป็นพันคนเลยนะ
อ่า
จ้ามันเลอะ
หายืนตามจุดเด้อ
ยืนขึ้น จ้า
แนะนำกันที่ห่างกันนี้เด้อ
ขวางทางเขา
อ่าครับจะแนะนำขั้นตอนต่อไปนะครับอ่าท่านยืนได้จุดได้ที่แล้วเด้ออ่าหันหน้าไปสีก็หาตัวเราครูบุหรี่นะครับปัจจัยก็แนบเลยเด้อก็เราจะได้
มาสัมพุทธัสสะ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
มานาคี
ปทุม
ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี
เชมิ
ปูเชมิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา
นาคี
ปทุมานาคี
เทวี
วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ตติยัมปิ
วาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อาหังวัน
อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
เชมิ
ปูเชมิ สาธุ
ศรีสุทโธ
พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา พระภูมิเจ้าที่ลูกหลาน
จะขอเปิดเปิดเนตรเด้ออาจารย์นี้เด้อตอนนี้ค่ะอาจารย์ไปทางตรงตัวสหัสสะเนตรสหัสสะเนตโต
สหัสสะเนโต
เทวินโท
เทวินโท
วิโสทาเย
หนูมานี่มาหามามานี่เกาะมามา
สหัสสะ
เนตโต
เนโต
เทวินโท
เทวินโท
วิโสทะเย
วิโสทะเย
สหัสสะ
สหัสสะ
เนตโต
เนโต
เทวินโท
เทวินโท
วิโสทะเย
วิโสทะเย
เอาท่าอะไรบ้างท่านี้เลย
ข้างนั้นข้างทา
ท่าท่าท่าน้ำน้ำขางมันติดเลย
นั่งนี่นั่งก่อน
เสร็จแล้ว
ป๊าป๊าเปิดเนตรนะนั่งก่อนนั่งรอมามาก่อน
ใช่ไหมครับ
ติดตรงเลยก็เออติดเลยก็ติดเลยแผ่นทองติดแล้วเด้อ
ค่ะ
อ่าครับอ่ากดจะพานะครับเดินลงมาครับเดินลงมายังทันอยู่เด้ออ่าครับให้ท่านหันหน้าใบสีก็หาตัวเราเด้ออ่าก่อนเราจะ
เป็นต้นมะเดื่อที่จะมาขอโชคขอลาภนะคะ เราจะไปกราบตรงนี้
ตรงกลางนี่ตรงกลาง
หนูเบาๆลูก หนูมาเดินกับแม่มา หนูเดินเบาๆค่ะ ไปไปเขาจะถ่ายรูป <laughs> เข้าใจยืนตรงนั้นดิ เดี๋ยวเดินดีๆจูงลูกเดี๋ยวตก ตามมา
เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านนะครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับบอกชื่อนามสกุลบ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับวัตถุประสงค์ท่านครับเดินทางมาถึงและจุดนี้เป็นจุดขอพรขอปู่ย่าขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาบารมีการงานขอแก้บนขอบน ให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะครับบอกชื่อนามสกุลบ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับเด้อโอเคครับ
ตัวนี้ก็ได้ครับ ถามพูดอยู่บ่ ฮะ ถามพูดเนาะรถหนาก็ได้ครับ
เสร็จแล้วนะครับให้ท่านกล่าวนะโมสามจบดังๆพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เวสสัมพุทธ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน
อย่าชนตู้